รออยู่ให้ผัสสะมากระทบ ถ้าทำเราให้ไม่มีล่ะ ผัสสะจะมีไหม
อืม
อืม แล้วไง <laughs> ไม่ทำ เข้าใจยังเนี่ย
เข้าใจค่ะเข้าใจ
คือ ดูสูตรแล้วมันง่ายๆ แต่ แต่มันไม่ทำไม่รู้เพราะอะไร สูตรมันง่ายๆคือว่า ถ้าอัตตาเราเนี่ย เหมือนฝั่งทะเล เหมือนฝั่งชายฝั่ง คลื่นมันก็กระทบอยู่ตลอดเวลา กระทบก็จะรู้สึก แต่ถ้าฝั่งมันราบเรียบไม่มี มันก็ไม่รู้สึกอะไร แล้วเราก็มีวิธีทำทำให้ฝั่งมันไม่มีด้วย แต่ทำไมไม่ทำ เพราะอะไรรู้ไหม คุณตุ๋ย
เพราะอัตตาตัวตนเยอะอยู่
เพราะมันฝืน
ฝืน
ฝืนกับความเคยชิน เคยชินต้องคอยรอให้มันกระทบ แล้วก็เจ็บแสบ แต่ตอนที่มันยังไม่กระทบ
ไม่ทำ
อาศัยช่องว่างตรงนี้ทำให้มันไม่มี ง่ายกว่าตั้งเยอะ แต่เราก็จะไปทำเอาไว้ก่อน เมื่อเราจะบอกเอาไว้ก่อน ก็มองเห็นยัง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกกระทบไม่กระทบไม่รู้ว่า ให้มีสติทุกเมื่อ พอ นะมีสติทุกเมื่อ สติอยู่ที่ไหนนก
การเดินจงกรมตอนที่ ใจลอย
เออหัวใจเต้นลมออก หัวใจเต้นลมออกมาจากเดินจงกรมกับทานศีลสมาธินั่นแหละ ให้ทำตรงนั้นพื้นฐานตรงนั้นแหละ สติทุกเมื่อจะเกิดขึ้นแก่เรา เมื่อสติทุกเมื่อเกิดขึ้นแก่เราพอ เราก็กำหนดพอ ไม่คอยไปตามอยากกิน หรือกามหรือเกียรติ ซึ่งพวกนี้ ห้ามมันก็ไม่ทุรนทุรายหรอก แต่ถ้าเราไม่ห้ามปล่อยมันมันก็จะไหลตามกินกามเกียรติ อยากกินอะไรนิดนึงหยุด ไม่ตายไม่ไม่เห็นเดือดร้อนอะไรเลย แต่ถ้าปล่อยให้มันไหลไปตาม ยถากรรม มันพาเรา อยาก พออยากแล้วมันอยากยิ่งขึ้น ใช่ไหมเอ่ย นะเนี่ย ถ้าเรามีสติเราก็จะฝืนได้ ฝืนไม่ให้คอยตามกิน อยากกินอยากกามอยากเกลียด เมื่อฝืนได้ ทุกข์มันลดลง มองไปคนทั่วไปทำไม่ได้ แต่นะเมตตามก็ออกมาแล้ว เห็นอกเห็นใจจะเกิดขึ้นเมตตาอัปปมาณยาก็จะออกมา เข้าล็อกนี้ให้ได้ ยากไหมคุณตุ๋ย
อืมไม่ยาก
มันยากตรงไม่ทำ เราไม่คิดจะทำเท่านั้น หรือไม่เห็นความสำคัญ ถ้าไม่เข้าเงื่อนนี้เข้าไม่ได้เลยโลกุตระ ถ้าไม่ฝึก มันก็ไม่เข้าไม่เกี่ยวเข้าไป นกพอเข้าใจไหมเนี่ย
ใจ
นะมันเลยต้องฝึก เพราะฉะนั้น ตลอดเวลากลางวันเนี่ย ปล่อยให้จิตเลื่อนลอยไม่ได้ พอเลื่อนลอยมันจะไปไหน
ไปตลาดนัด
ไปเอาอะไร
ไปเอาโลกธรรม
ไปเอากินกามเกียรติ ปล่อยล่องลอยเมื่อไหร่ไปมันจะไปฟ้ากินกามเกียรติทันที
เอาเอาทุกอย่างเลย
นะ
ถ้าปล่อยล่องลอยแล้วมันมันจะคว้าเอาทุกอย่างเลยหลวงพ่อถ้าเราไม่มี
นั่นแหละทุกอย่างก็คือกินกามเกียรตินั่นแหละ เนี่ยเราผูกมัดให้เป็นกระจุกกระจุกให้เรียบร้อยหมดแล้ว เหลือทำอย่างเดียว ถ้าสมมติเราบอกเรามีกิจกรรม อย่างเราต้องสอนหนังสือต้องอะไรก็ตาม ก็เรากำลังทำทานนี่ไง ก็เป็นทานกัน ให้เด็ก ส่วนคุณตุ๋ยก็นี่ไงทำทานออกตื่นแต่เช้า คุณเล็กก็นี่ไงทำทาน เย็บนี่ไงทำทาน ชีจูมเนี่ยกำลังทำทาน เมื่อทานศีลภาวนาเกิดขึ้น สติก็มาแล้ว เมื่อสติมา วงจรก็เริ่มเกิดขึ้นแล้ว พอ ถอยกินกามเกียรติลงมากึกนึง เพราะกินกามเกียรติถอยไม่เดือดร้อน จริงป่ะ ถอยกินกามเกียรตินิดนึงไม่เดือดร้อน อยากกินก็ถอยมา อยากกามก็ ไม่สมควรก็ถอยมา อยากไม่เกียรติเฮ้ยมันเป็นแค่โลกธรรม แค่นั้นนะ ถอยได้หมดทุกตัวเลย เราไม่เดือดร้อน เพราะมันไม่เกี่ยวกับปัจจัยสี่ เมื่อถอยมาได้หมด ทุกข์มันก็ลดลง มองไป ทั่วๆไปทำไม่ได้
เชิญครับ ไม่ได้
ทั่วไปทำไม่ได้ เห็นอกเห็นใจก็เกิดขึ้น เมตตาอัปปมาณยาก็เกิด มองอึดหนึ่งไปมองไปที่ใจ อัตตาตัวตนก็ละลายนิดหนึ่ง ตัณหาก็เบาลง ทุกข์ก็เลยลดลง คนอื่นทำไม่เป็น ก็เหวี่ยงแล้วแต่เนี้ย นกพอจับคลื่นได้ไหม คลื่นที่หมุนอย่างเงี้ย
จำได้เลยค่ะหลวงพ่อ
เริ่มต้นจากอะไร
เริ่มต้นจากพอก่อนแล้วก็ถอยลงไป
ฮะ ช้าๆ
เริ่มต้นจากพอก่อนแล้วก็ถอยลงไป
พอ อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ถอย กินกามเกียรติลงมานิดหนึ่ง ก็คือตัณหา พอถอยกินกามเกียรตินั้นน่ะ ไม่ทำให้เราเดือดร้อนหรอก พอถอยมานิดนึง ทุกข์ก็ลดลง เหวี่ยงไปเลยคนอื่นทำไม่ได้ อะไรเกิดขึ้น
เมตตา
ยังไม่ไปเมตตา เห็นอกเห็นใจจะเกิดขึ้นก่อน เออเขาคิดไม่เป็น เขาทำไม่เป็น เห็นอกเห็นใจเกิดขึ้น เมตตาอัปปมาณญาเลยเกิดขึ้น ตัวตนก็จะบางลง พอตัวตนบางลงตัณหาก็เบาลง พอตัณหาเบาลง ทุกข์ก็ลดลง คนอื่นทำไม่เป็นอีก เห็นอกเห็นใจก็เลยเกิดขึ้น เมตตาอัปปมาณญาก็เกิด ตัวตนก็เลยลดลง ตัณหาก็เลยเบาลง ทุกข์ก็เลยลดลง คนทั่วไปทำไม่ได้ แล้วมันก็บางไปทุกรอบ ทุกรอบ ผลจากที่มันบางไปนี่ไง มันทำลายฝั่งทะเลให้ไม่มี มันบางไปเรื่อยฝั่งทะเลก็จะไม่มี เข้าใจไหมเนี่ย ส่วนคลื่น ที่มากระทบฝั่งนะ มันก็มันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วมาต่อไปเถอะ เราไปแล้วไม่เกี่ยว เราไม่มีฝั่งให้มันกระทบแล้วมันก็ไปกระทบฝั่งคนอื่นไป เราเข้าใจยังเนี่ย เพราะฉะนั้นหลักการก็คือ ให้ทำทุกจังหวะ เนี้ยฝึกไป แรกๆอาจจะเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่ง ก็ทำไปแต่ละรอบแต่ละรอบอย่าข้ามกัน เดี๋ยว ตาปัญญามันจะเห็นเอง แต่ต้องฝึกไง อยู่เฉยๆไม่ได้ ถ้าอยู่เฉยๆมันเป็นแค่อุเบกขา มันเป็นแค่สมาธิ แต่ฝึกทำไปเรื่อยๆปัญญาจะเกิด พอ อยู่กับปัจจุบัน ถอยอยากมานิดนึงคือ กินกามเกียรติ เพราะทำไมถอยกินกามเกียรติได้ เพราะขาดนิดนึงกินกามเกียรติไม่ได้ทำให้เราเดือดร้อน พอเข้าใจเหรอ ถ้าถอยกินกามเกียรติมาได้ ทุกข์ก็เบาลงคนอื่นทำไม่ได้เลย เจี๊ยบพอไหวไหม ที่ทุกวันนี้ที่ยังไม่คล่อง
เพราะว่า
เพราะกลางวันไม่ฝึก
ใช่
เหตุที่ไม่ฝึก เพราะไม่เห็นความสำคัญ แล้วมันก็อ้างว่าไม่มีเวลา
อืม
ที่จริงมันฝึกสักสองรอบแล้วนอนหลับก็ยังได้ มันไม่ฝึกนะ คุณเล็กเข้าใจไหมเนี่ย ถ้าไม่ฝึกทำไม่ได้นะ มองเห็นง่ายๆเนี่ย ถ้าไม่ฝึกหมุนเนี่ยไม่ได้ ฝึกแล้วมีสติตามดูมันถึงจะได้ จูมได้ไหม
พอได้ค่ะหลวงพ่อ
แล้วแล้วทำไมไม่ค่อยฝึกกันนะกลางวัน
มันมันขาดความเพียร <laughs> ที่มันไม่ได้เพราะมันไม่มันขาดความเพียรนะ อ้างอ้างว่าไม่มีเวลา มันมักจะอ้างกับตัวเองถ้าถ้าคิดถ้ามันไม่มีความเพียรขาดความเพียรขึ้นมาอ้างนั่นอ้างนี่
ทีหลังมันไม่มีความเพียรบอกเลยมึงอยากเกิดใหม่ป่ะ
เออ
เออเอางั้นเลย เกิดใหม่ไม่ได้เป็นคนด้วยเป็นหมา
ค่ะ
เออ จริงๆเขาบอกเกิดเป็นคนยากจะตายไป แต่ถ้าจะเกิดใหม่ไม่ทำความเพียรเกิดใหม่แน่ แต่ไม่เป็นคนละเป็นหมายุ่งตายห่า เป็นหมาเป็นแมวเป็นไก่ เห็นไหมถ้าทำความเพียร วันละกิ๊กสองกิ๊กไม่ได้ยาก เพราะฉะนั้นวันไหนมันไม่ทำความเพียร บอกตัวเองเลยเฮ้ยแกอยากจะเกิดเป็นหมาเป็นไก่หรือเปล่า มันจะได้ทำความเพียร จริงๆนะทำเป็นเล่นไป ทั้งพระไตรปิฎกทั้งอะไรก็บอกไม่หมดแล้วเกิดเป็นคนยากยิ่ง ตอนนี้เราได้โอกาสเกิดมาเป็นคนแล้วอาจจะฟุกมา แต่ดันไม่ทำความเพียรให้มันหลุดไปอีก มันก็จะถอยหลัง นกมีอะไรจะถามอีกไหม มาทีหลังเขาเพื่อน
อืม
ปุ่นล่ะ
ลองพิจารณาดูค่ะหลวงพ่อว่าที่หลวงพ่อให้หมุน ตั้งแต่อยู่กับปัจจุบันพอ เอ่อถอยกินกามเกียรติถอยอยากสักหน่อย เอ่อเห็นอกเห็นใจคนอื่น มันคล่องไปหมด
ไม่ก่อนจะเห็นอกเห็นใจคนอื่นคนอื่นเขาทำไม่ได้ เพราะเขาไม่รู้เงื่อนเขาไม่ฝึกอะ เหมือนเราไม่ฝึกเราก็เข้าไม่ได้ เห็นไหมล่ะ เงื่อนมันง่ายๆแต่ไม่ฝึกก็เข้าไม่ได้ พอเข้าใจนะ พอเข้าไม่ได้แล้วไงเกิดขึ้น
เราก็จะยืนเป็นฝั่งอยู่ค่ะหลวงพ่อแล้วก็
เออ
บอกให้คลื่นซัดดีๆ
ขึ้นไปกระแทก
ให้ซัดดีๆ
ซ้ายทีเดี๋ยวก็เมา
<laughs> อย่าซัดแรง
มันก็เป็นอย่างเงี้ย นะถ้าเรา เอาฝั่งเฉือนออกไปทีละเซนทีละเซน เดี๋ยวมันก็หมด ฝั่งของเราหมดแล้วฝั่งของคนอื่นยังอยู่ก็ช่างหัวมันดิ เดี๋ยวก็ไปสู้กับคลื่นเนาะ เราไม่ต้องสู้แล้วเราไปแล้ว เข้าใจนะ
หลวงพ่อบางทีไอ้ตัว ที่เรา อย่าง อย่าง อย่างเมื่อวานถามหลวงพ่อเรื่องเหมือนกับว่าคนใกล้ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ บางทีเราแยกไม่ออกว่าเรามีน้ำใจ หรือว่าเรากำลัง อยากได้เกียรติ เราแยกไม่ออกค่ะหลวงพ่อ
เอาว่ามันเริ่มต้นจากเห็นอกเห็นใจหรือเปล่าล่ะ
มันมันก็มันก็เห็นใจนะหลวงพ่อ
ก็ถ้าเห็นอกเห็นใจว่าเขาทำไม่เป็น มันก็ไม่ใช่กินกะไม่ใช่เราจะเอาประโยชน์เอาเกียรติ ถ้าเออเราอยากจะสอน หรืออยากจะให้เขาเข้าใจ อันนี้แหละมาแล้ว แต่ถ้าเห็นอกเห็นใจเออมันทำไม่ได้เว้ย เพราะมันไม่ได้ฝึก
อ๋อ อยากจะบอก อยากจะ
แต่
แนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออแต่เขาทำไม่ได้เพราะเขายังไม่ได้ฝึก
แต่แต่แนะได้
ก็แนะก็ไม่เกิดประโยชน์เราก็ไม่แนะไงอยากจะแนะก็มันไม่ฝึกแนะไงก็ทำไม่ได้ ก็อย่างเนี้ยขนาดให้ฝึก มันยังไม่ค่อยได้เลย เข้าใจไหมเนี่ย ไอ้อย่างนั้นมันไม่เคยฝึกมาเลย แล้วไปแนะมันจะทำได้ไหม เนี่ยหลวงพ่อให้เห็นความแตกต่างอย่างนี้ เราก็อยากจะบอกใจจะขาด แต่มันไม่ฝึกมาน่ะ
อย่างนี้เราก็แนะใครไม่ได้เลยนะหลวงพ่อ
ได้แต่ยิ้มเอาใจช่วย
เพราะว่าข้างนอกเขาก็ไม่ได้ฝึกแน่ๆค่ะ
เออก็เลยเห็นอกเห็นใจไง แค่เห็นอกเห็นใจ แต่แนะอะไรไม่ได้เพราะแนะไปก็ เหมือนเอาของดีไปทิ้งน้ำ
อืม
ไม่งั้นเรายัดเยียดเข้าไปก็เอาโลกธรรม อยากเอาโลกธรรมไปยัดเยียด แล้วก็ได้แต่เดินยิ้มสวนกันก็ยิ้มให้ ด้วยความเป็นมิตรแค่นั้นเอง ให้มากกว่านี้ไม่ได้ เจี๊ยบเข้าใจไหมเนี่ย แต่ไม่ใช่หน้าบึ้งใส่ ให้ความเป็นมิตร เข้าใจดีนะ
เข้าใจ
คือทีนี้การจะเข้าใจจะแหลมคมขึ้นถ้าฝึก แต่ถ้าไม่ฝึก เดี๋ยวมันก็ ค่อยๆสลายไปอีก ความรู้จะสลายไป เพราะมันไม่ลึกซึ้ง ตอนฝึกเราก็เห็นว่า เอ้ย ของง่ายๆ กล้วยๆ แต่ไม่ฝึกสะดุดแน่นอน นกเข้าใจไหม ของกล้วยๆนี่แหละ ถ้าไม่ฝึกสะดุดแน่นอน แล้วก็ ที่หลวงพ่อ ค่อยๆรวบรวมมาถึงตรงนี้ หลวงพ่อค่อนข้างเห็นว่า รวบรวมมาเนี้ยสำหรับระดับพวกเราที่อยู่กับวัดกับวามาครึ่งค่อนชีวิตอะ ออก เปิดเผยให้ได้เข้าใจเนี่ยง่าย ยังเขาสามารถเรียนรู้ได้ เข้าใจได้ แต่ถ้าคนภายนอกธรรมดา ไม่มีทางเรียนรู้ได้เลย เพราะใจมันยังแข็งกร้าวอยู่ เข้าใจใช่ไหม นั้นเราก็จะทำอะไรไม่ได้กับคนภายนอก นอกจากให้กำลังใจนะ ให้กำลังใจ นะ ถ้าเรา ไต่ตองถึงตรงนี้เราจะเห็นว่า คุณค่าที่เราเรียนรู้มาค่อนชีวิต นี่ไงคือ ความสำคัญอยู่ตรงนี้ ไอ้ค่อนชีวิตคือ ทานศีลภาวนา เดินจงกรมที่เราทำมั่งไม่ทำมั่งมานั่นแหละ ช่วยเรา สามารถเริ่มมาเรียนรู้ได้ เข้าใจนะ นะวันนี้ขอร้องเลยให้ฝึกหน่อย ฝึกสักวันละสักสามรอบวะ จะได้ไม่เหนื่อย เราจะได้ไม่เหนื่อยฟรี ป้อนให้ถึงขนาดนี้แล้ว ไม่มีสถาบันไหนมานั่งป้อนอย่างนี้แหละ
เออหลวงหลวงพ่อพูดเพราะเกินไปหรือเปล่าครับ
แล้วจะให้เอายังไงอ่ะ
อยากให้หลวงพ่อถากนะครับจบนะครับถาก
ฮะ
เอ่อไอ้จอบละถากครับเหมือนหลวงตามหาบัวนะครับ
หลวงพ่อไม่เคยถามใครสักทีตั้งแต่
หลวงพ่อพูดเพราะเกินเลยก็เข้าไป เสี้ยวเสี้ยวนิดเดียว
ก็ก็ก็ตามวาสนาของเรา ใครพูดเพราะเกินไปไม่สะใจก็ไปหาที่ถากเอา
ตั้งแต่ตั้งแต่อยู่กับหลวงพ่อมาไม่เคยเห็นหลวงพ่อถากใครเลยพี่ตาย
มันต้องใช้จอบจอบตะกร้าคาถา
เอาวันนี้มีข้อธรรมอยู่แค่นี้ใครจะถามอะไรไหม นกมีไหม ไม่มีนะ ตั้งใจหน่อย มันใกล้เขาเป้าแล้ว คือถ้าจับทางเดินได้มันก็วิ่งปื๊ดปื๊ดปื๊ดก็เข้าเป้าแล้ว ปุ่นเข้าใจนะ เนี่ยตั้งใจจับทางเดินนี่แหละ ฝืนตอนแรกเนี่ยตอนเหมือนคนกินยา ยามันขม นั้นตอนแรกเนี่ย จะต้องยอมหน่อย ฝืดคอ ขมคอ คืน ก็ต้องกินก่อน พอกินสักสองสามครั้ง เหมือนหัดกิน สะเดาอะ สองสามครั้งแล้วชักอร่อย
หลวงพ่อมันเหมือนเวลาหลวงพ่อพูดว่ามันเหมือนกินยามันเหมือนมันเหมือนเราเรารู้นะหลวงพ่อว่า ถ้าเราทำตามที่เราอยาก เส้นอ่า เส้นที่เราทำตามความอยากเรารู้ว่าเราจะเราจะมีความทุกข์ มันเห็นหลายครั้งแล้วหลวงพ่อว่า ทำตามอยากคือหน้างานปุ๊บเนี่ยเรามีความ เป็นเราซิ่งออกมาเนี่ยเรารู้เลยว่าเราจะทุกข์
ยาอะไรนะ
ทุกข์เราจะทุกข์
ทุกข์เออ
มันเห็นหลายรอบแล้วหลวงพ่อ
เออ
แล้วเรารู้ว่าถ้าเราทำ แบบปล่อย เราจะสบาย
เออ
มันก็เห็นแล้วด้วยนะหลวงพ่อ
เออ
เห็นเห็นแบบด้วยด้วยของจริงแล้วอะค่ะ
เออ แต่นี้ทำไมไม่ทำตัวสบาย
แต่ ทำไม ทำไมพอมาถึงทางแยกปุ๊บอะเราจะวิ่งมาทางนี้อะหลวงพ่อ
ความเคยชิน
พอจะแยกปุ๊บจะวิ่งทางนี้
ก็ เออก็เพราะ เรามันต้องปล่อยตอนแรกเนี่ยถ้าไม่ฝึกเนี่ย มันเหมือนกินยาขมไง นี่ถ้าเราไม่หัดกินยาขมเม็ดแรกเนี่ย คือไม่ฝึก มันก็กินยาขมไม่เป็น มันก็จะเข้าแยกเดิม เข้าใจไหม เออต้องฝึก ขมครั้งแรกเนี่ยเพื่อนฝูงอยู่เยอะแยะให้กำลังใจ เม็ดแรกยอมกินมันก่อน เอ้ยพอกินได้นี่หว่าเดี๋ยวเม็ดสองก็กินได้ เม็ดแยะแรกเนี่ยยาก
แล้วเมื่อกี้ที่หลวงพ่อบอกว่า เนี่ยคนอื่นเขาไม่ได้ฝึก พูดไปก็ไม่มีไม่มีประโยชน์อย่างเงี้ย ขัดใจรู้สึกว่าแบบเหมือนเรายืนอยู่ตรงทางแยกอะหลวงพ่อมันเหมือนมันขัดใจว่า
อืม
อืมอย่างเงี้ยหลวงพ่อมัน
เออจะขัดจงขัดใจก็ช่างหัวมัน ก็ยาขมอ่ะมันก็เลยไม่อยากกิน ให้มันกินก่อนสิเม็ดแรก ขืนใจมัน แค่ซ้อมนี่ก็แค่หัดกินยาขมอ่ะแค่ซ้อมมันยังไม่ทำเลยเห็นไหม แค่ซ้อมนี่เองอ่ะ ซ้อมอ่ะมันยังเหวี่ยงไม่เข้าก็ถามพรรคพวกเอา เอ้ยว่าไปทางไหนวะทำไมไม่เข้าวะ เออ ซ้อมให้ได้ก่อน นะหัดกินยาขมก่อนวันนี้ ถ้ากินเม็ดแรกได้เม็ดสองสามง่ายแล้ว เอา มีใครจะถามอะไรอีกไหม อ่ะไม่มีก็พอแค่นี้แหละ สาธุ